ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่จากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจไว้ว่า หมากเกมนี้โหดกว่าที่คิด ข่าวป้าแตนเปิดบัญชีธนาคารธกส.รับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ แรกๆทนายก็เชื่อตาม แถมมองป้าแตนในทางลบ ต่อมาทางป้าแตนโดยการแนะนำของทนายคู่ใจ ได้เดินทางไปแจ้งความไว้ เป็นหลักฐานว่า เพจรับเงินบริจาคดังกล่าว มีผู้อื่นทำขึ้นโดยนำบัญชีของป้าแตนไปแอบอ้าง ป้าแตนไม่เคยรู้เห็นยินยอมแต่อย่างใด เพิ่งมาทราบในภายหลัง ต่อมามีทนายดังออกข่าวว่าท่านอ.คู่ปรับจะให้ของขวัญนางฟ้าอีกหนึ่งคดีที่ไปแจ้งความเท็จ ทนายเลยมาสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าแตนแจ้งความเท็จจริงหรือไม่ ถ้าพิจารณาเผินๆงานนี้ ป้าแตนเหนื่อยแน่ เพราะบัญชีธนาคารเป็นของป้าแตนจริง แต่เมื่อมาดูความเป็นไปได้ คนที่ทำเพจดังกล่าว ถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวก็คงจะเป็นคนที่รู้ว่าป้าแตนมีบัญชีธนาคารนี้ จากการรับบริจาคที่ผ่านมา หรือจากการลั่วหลุดไปในทางใดทางหนึ่ง และคนนั้นคงหวังดีประสงค์ร้าย ทำเพจปลอมขึ้นมา แล้วเอาบัญชีธนาคารของป้าแตนใส่ไว้เพื่อให้คนมองป้าแตนว่าหลอกลวงต้องการเงิน เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของป้าแตน แต่ผลร้ายไปตกที่ลุงพลเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สถานการณ์ปัจจุบันลุงพลป้าแตนก็เอาตัวแทบไม่รอด โชคดีมีทนายหลายคนออกมาปกป้อง ไม่งั้นป่านนี้อาจถูกออกหมายจับไปแล้วก็ได้ ดังนั้นเมื่อเจอมรสุมขนาดนี้เป็นไปได้ไงที่จะทำเรื่องโง่ๆอีก ทนายจึงฟันธงว่าคนที่คิดเกมรับบริจาคนี้คงเกลียดลุงพลมากเลย มาเล่นงานป้าแตนแทน เพื่อทำลายเครดิตลุงพลด้วย ใครๆก็คิดว่าก่อนทำลุงพลป้าแตนคงปรึกษากันมาแน่นอน งั้นทำรับบริจาคแทนป้าแตนเลย ให้คนรุมด่าสองผัวเมียเล่นมันสนุกดี ถ้าเป็นดังที่ทนายคิด ถ้าท่านอ.อ่านเจอข้อความที่ทนายเขียนอาจต้องหาข้อมูลมากกว่านี้ ก่อนตัดสินใจแจ้งความ แต่คิดว่าคงไม่สนใจเรื่องนี้แน่นอนเพราะอาจตีกลับเข้าตัวว่าราชสีห์เอง มองข้ามไปสักเรื่องครับ ท่านราชสีห์ โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า จริงนะคะคุณทนายว่าเขาโดนปัญหาเยอะแยะรุมเร้า และมันก็เกี่ยวกับการบริจาค แล้วเขาจะโง่ทำซ้ำคำซ้อนอีกหรอ คนที่ทำเนี่ยมันก็น่าจะเป็นพวกคณะสร้างภาพรุ่นแรกที่เข้ามาหาข่าวชุดนั้นแหละ ที่สร้างโปรไฟล์เกี่ยวกับธนาคารครั้งแรก ก็น่าจะเป็นผลงานทำขึ้นมาจากพวกเขาเอง แต่ใส่ร้ายว่าทางลุงพลป้าแตนแอบอ้างเอารูปไปประกาศรับบริจาคเงินกลุ่มนั้นแหละ และครั้งนี้อีกเช่นกัน เพราะลุงพลป้าแตนน่าจะให้เขาได้รู้เรื่องธนาคาร เพราะความไว้ใจ เชื่อใจเต็มร้อย คนกลุ่มนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เพราะทุกวันนี้เขาก็อยากฆ่าลุงพลป้าแตนให้ตายคามือแหละ พวกนี้เขามีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ คำว่าราชสีห์สูงเกินไปเขาอยากแจ้งอะไรปล่อยเขาไปเหอะถ้าไม่จริงก็โดนฟ้องกลับแน่นอนปกติแล้วหูหนวกตาบอดหยอดยารักษาได้แต่ถ้าหูหนวกตาบอดจากอคติรักษายาก ป้าคงไม่คิดทำเรื่องนี้แน่นอนเพราะรู้อยู่ว่ามีการจับตามองอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณคุณทนายอีกครั้งค่ะสำหรับบทวิเคราะห์ที่เป็นธรรมและมีเหตุผลดีมากชัดเจนเห็นจริงตามคุณทนายทุกข้อค่ะอยากให้ป้าแตนจัดการให้เป็นกรณีศึกษาสักคดี เขาพวกนั้นเป็นคนแบบไหนเนาะถึงใจร้ายใจเสื่อมเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาครั้งแล้วครั้งเล่าแถมมีผู้บริจาค1 บาทและหัวเราะเยาะเขาอีกสังคมทุกวันจิตใจของคนมันเสื่อมทรามไปถึงขนาดนี้แล้วหรือ จากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เจอข่าวอมฤตทีวีตามเกาะติดพยานที่ให้ข่าวลุงพลในเชิงลบพยานคนนี้เป็นหญิงวัยกลางคนไม่ใช้ชื่อจริงดูไม่ออกเพราะกล้องเบลอภาพแต่คนในหมู่บ้านเห็นคงจำได้เป็นคนในหมู่บ้านกกอกชัวร์ พยานยืนยันว่าช่วงบ่าย 2 ถึง 4 ชาวบ้านแบ่งเป็น2ทีมแยกเป็นหญิง 9 และชาย 16 เดินตามหาน้องชมพู่ที่บริเวณเชิงเขาโดยมีภาพถ่าย2ภาพมาแสดงให้เห็นว่าในกลุ่มผู้ชายไม่ปรากฏภาพลุงพล ไม่ทราบว่าลุงพลหายไปไหนมาเห็นลุงพลในช่วง4 โมงเย็น เดินเหม่อลอยไปเรื่อยๆช่วงบ่าย 4 โมงครึ่งขณะเดินบริเวณสวนยางใกล้บ้านลุงพลเห็นลุงพลอีกและเห็นมีกระสอบตกอยู่ใกล้ลุงพล จึงตะโกนถามลุงพล ในกระสอบมีอะไรแต่ลุงพลไม่ได้หันมาตอบเดินเหม่อลอยจากไป หลังจากนั้นตนจึงไปเหยียบกระสอบปรากฏมีดินหรือปุ๋ยคอกทะเลนออกมา จากการเสนอข่าวดังกล่าวเห็นชัดเจนว่าเป็นการชี้นำให้คนสงสัยลุงพล เกี่ยวกับการหายตัวไปในช่วงเวลาหนึ่ง การเหม่อลอยและกระสอบปุ๋ยที่ตกอยู่ใกล้ลุงพล ดังนั้นเพื่อให้คนส่วนใหญ่หายสงสัยทนายขอแก้ต่างให้ลุงพลดังแบบหยาบๆต่อไปนี้ 1. ลุงพลกลับจากส่งพระถึงบ้านประมาณบ่าย 2 โมงและแวะกินข้าวที่บ้านใครจำไม่ได้ หลังจากนั้นประมาณ 2 โมงครึ่งออกไปเดินค้นหาน้องชมพู่โดยไม่ได้ไปกับกลุ่มไหนดังนั้นเมื่อมีคนพบตอนประมาณ 4 โมงเย็นจึงไม่น่าแปลกใจอะไรแสดงว่าลุงพลไปเดินค้นหาจริง2ภาพถ่ายที่มีการถ่ายไว้เป็นการถ่ายเล่นเพียง2ภาพลักษณะคนกระจายกันเดินแม้ไม่มีภาพลุงพลก็ไม่แปลกเพราะกล้องไม่สามารถเก็บได้ทุกมุมลุงพลอาจจะไม่ได้เดินร่วมกับกลุ่มนี้อาจเดินเพียงลำพังแยกจากกลุ่มนี้หรือเดินนอกรัศมีกล้องจึงไม่ปรากฏตัวในภาพ 3. การที่พยานเห็นลุงพลเดินเหม่อลอยตอน 4 โมงเชิงเขาและเห็นเหม่อลอยที่สวนยางใกล้บ้านตอน 4 โมงครึ่งแม้ลุงพลจะไม่ได้ยินหรือหันมามองก่อนเดินจากไป นั่นย่อมแสดงว่าลุงพลเดินเหม่อลอยเกือบตลอดเวลาเพราะน่าจะครุ่นคิดถึงน้องชมพู่ที่หายตัวไป 3 ถุงกระสอบดังกล่าวตามภาพเป็นถุงใส่ปุ๋ยโดยพยานเดินไปเหยียบมีปุ๋ยทะลักออกมาจึงไม่ใช่ถุงใส่น้องชมพู่แน่นอนปัจจุบันผ่านมาเกือบ9 เดือนถุงปุ๋ยดังกล่าวก็ยังอยู่ที่เดิมตามภาพถ่ายที่อมฤตได้ถ่ายไว้ถ้าเป็นถุงใส่น้องชมพู่ทำไมจึงมีปุ๋ยทะลักออกมาแถมยังคงทิ้งไว้ที่เดิมจนถึงปัจจุบัน สรุปได้ว่าความสงสัยของข่าวมันไร้สาระในการเชิงรับฟังพยานหลักฐานเพื่อยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ยิ่งทำให้ห่างไกลจากผู้ต้องสงสัยไปทุกทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมสื่อพยายามชี้นำให้ตำรวจกับลุงพลแต่ทำไมตำรวจจึงไม่เล่นด้วยเพราะมันไม่มีเหตุผลหรือหลักฐานเพียงพอตามที่สื่อชี้นำไงครับโดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่านึกคิดมาแต่ไหนแต่ไรว่าสื่อโทรทัศน์ช่องต่างๆเป็นที่น่าให้ความรู้ทันเหตุการณ์แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดมาตลอดยิ่งมาถึงปัจจุบันนี้ยิ่งเห็นได้ชัดสื่อเป็นผู้ทำลายสังคมทำให้สังคมแบ่งเป็นฝ่ายจรรยาบรรณที่มีมาในการให้สื่อเสื่อมมาก โอ้โหพยานคนนี้ช่างสังเกตลุงพลเป็น step step เลยเนาะสุดยอดเลยพยานปากเอกแบบท่องจำบทละครเลยนะระวังเด้อปากดีติดคุกฟรีเอานะขอบคุณท่านทนายมากๆค่ะ ใช่ค่ะหลานหายไปจากบ้านครึ่งค่อนวันระดมคนทั้งหมู่บ้านค้นหายังไม่เจอ จะให้ลุงเดินไปยิ้มไปออกไปตามหารอบหมู่บ้านที่คิดว่าจะเจอหลานแล้วทำไมชาวบ้านถึงมาตะโกนถามแค่ว่าในกระสอบมีอะไรแทนที่จะถามว่าเจอร่องรอยเด็กไหม ช่องนี้ที่ดูหลายๆครั้งมักจะเป็นแบบนี้ค่ะคลิปพูดอย่างช่องตัดเอามาออกข่าวอีกอย่างต้องมีวิจารณญาณในการเสพข่าวมากๆนะคะ ขอบคุณท่านทนายที่เห็นใจลุงพลและคอยชี้แจงให้เข้าใจในตัวลุงพลค่ะ ผู้หญิงคนนี้ออกข่าวแต่ตอนแรกพี่สาวเขาเคยพูดว่าไม่ให้ผู้หญิงคนนี้พูดมากและพี่สาวเขายังพูดว่าเชื่อไม่ได้เป็นคนพูดมากค่ะคนบ้านกกอกเองคนพวกนี้มันทำเพื่ออะไรจิตใจมันต่ำทรามทำให้ชีวิตของคนอื่นเขาเดือดร้อนบิดเบือนความจริงเพื่ออะไร จากเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าการจ้างทนายหลังตกเป็นผู้ต้องหาเป็นสิ่งที่จำเป็นและจะมีการตกลงค่าจ้างในราคาที่แตกต่างกันคนรวยทนายก็จะเรียกมากหน่อยคนจนราคาถูกแถมฟรีก็บ่อยปัจจุบันฟรีแทบไม่มีอย่างน้อยก็ค่าใช้จ่ายมากน้อยตามกำลัง แต่ถ้าใครมีปัญหามาปรึกษาฟรีทุกกรณีคดีลุงพลเป็นคดีดังพยานมีจำนวนมากถ้าสืบพยานในศาลต้องใช้เวลานานมากค่าใช้จ่ายก็สูงตามคำว่าฟรีไม่มีทนายคนไหนทำได้ยกเว้นทนายที่ศาลหาให้ศาลจะจ่ายค่าจ้างให้ทนายเองอย่างน้อยหลายหมื่นบาท แต่เวลานี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาก็เพียงคดีบุกรุกป่าพยานไม่มากดังนั้นคดีนี้ต้องจ้างทนายอาจแสนต้นๆก็พอทำได้รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ส่วนคดีอื่นไม่รวมคดีชมพู่ยังไม่ถูกหมายเรียกหรือหมายจับแต่จำต้องมีทนายไว้คอยให้คำแนะนำเพราะมีการกล่าวโทษต่อตำรวจแล้วสำหรับคดีน้องชมพู่เนื่องจากเป็นคดีร้ายแรงต้องใช้เวลาสืบพยานนานอย่างน้อยต้องใช้ทนายเกิน1คนค่าจ้างก็สูงตาม แต่เวลานี้ทนายฟันธงว่าลุงพลน่าจะรอดงั้นประหยัดเงินไว้ก่อนก็จะดีไม่จำเป็นต้องจ้างทนายหลายคน แต่ทนายหลายคนพร้อมให้คำปรึกษาที่มีข่าวว่ามีการจ้างทนายเป็นหลักล้านน่าจะเกินความจริงแต่น่าจะมีการจ่ายค่าเดินทางและอื่นๆเป็นหลักแสนน่าจะเป็นได้วันนี้ไม่มีอะไรเขียนเลยเอามือถือมาจิ้มจิ้มไม่ได้เขียนจากคอมจึงสั้นๆห้วนๆเอาเป็นประเด็นให้ท่านใดที่สนใจขยายต่อสร้างเรตติ้งหากินกับ YouTube กันนะครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันตรุษจีนพี่น้องจีนเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้า โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าขอบคุณค่ะท่านทนายดีค่ะได้เก็บสะสมความรู้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ ลุงพลคนหาเช้าไม่พอกินค่ำต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าหนักหนาเอาการมาทุกทิศทุกทางทะแนะก็ขยันหาคดีให้เสียเหลือเกินเจ้ากรรมนายเวรลุงแต่ปางไหนเนาะ FC ของส่วนใหญ่จะสุภาพมีมารยาทที่ดีเหมือนทนายนิทัศน์ให้ข้อคิดแบบมีมารยาทให้เกียรติวิชาชีพเดียวกันวิจารณ์ใครก็ไม่ใช้ IE อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ในสังคมไทยที่ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆที่ประเทืองปัญญานะคะ ส่งกำลังใจไปยังผู้ถูกกล่าวหาอย่าเพิ่งรีบร้อนกู้หนี้ยืมสินไปจ้างทนายปรึกษาที่สำนักงานอัยการก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย เคยไปปรึกษาแต่นานมาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทราบว่ามีบริการฟรีอยู่หรือเปล่า สวัสดีวันตรุษจีนค่ะท่านทนายซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ท่านทนายเฮงๆรวยๆนะคะ ให้แง่คิดดีๆมีความรู้เพิ่มนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยค่ะ ได้อ่านข้อมูลของทนายแล้วดีมากๆได้ความรู้ได้ข้อคิดดีๆและคุณทนายพูดดีมากไม่เหมือนคนอื่นๆพูดแล้วเหมือน เกลียดลุงพลมาถูก